ถัดไปนะครับเราลองมาทำ Lagrange ด้วยวิธีทำ interpolation ด้วยวิธีของ Lagrange บ้างนะครับเอ่อ Lagrange เนี่ยจริงๆมันก็ มันเขียนนะสะดวกกว่าพิมพ์นะเพราะว่าเขียนมันเร็วกว่านะครับ เอ่อแต่ว่า เนี่ยเพื่อที่จะบันทึกลง Excel นะก็เลย อ่ะเดี๋ยวพิมพ์ก็ได้แต่ว่าอดทนนิดนึงนะครับเพราะมันจะช้าหน่อยนะ เอ่อ ลักษณะของมันเนี่ย ผมจะไล่เป็นแบบ ไล่ทำแยกบรรทัดกันดีกว่านะเดี๋ยวคุณจะได้เห็นแบบ ชัดๆหน่อยนะ เอ่อ Lagrange เนี่ยถ้าเราทำถูกนะครับถ้าเราทำถูกนะ ผลลัพธ์อ่ะมันจะต้องออกมาเท่ากับวิธีของนิวตันนะครับ ทีนี้ เอ่อเพื่อที่จะให้มันมีผลเทียบกันได้นะผมจะทำแบบนี้นะครับผมจะเลือกให้ x ศูนย์ x หนึ่ง เริ่มที่นี่นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ ขยายไปทาง forward นะครับก็คือ order หนึ่งก็จะใช้สองจุดนี้ order สองก็จะใช้สามจุดนี้ order สามจะใช้สี่จุดนี้นะครับแล้วก็ order สี่จะใช้ห้าจุดนี้นะครับ โอเคนะครับมันจะเหมือนอันนี้ มันจะเหมือน อันนี้ครับตารางแรก นะครับคือเดี๋ยวผลลัพธ์ออกมา มันจะต้อง เวลาผลลัพธ์มันออกมานะครับมันจะต้องได้เลขเท่านี้นะ โอเคนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่ามันจะได้เท่ากันไหมนะครับ อ่ะทีนี้วิธีการกระจายฟอร์มนะครับของ ของ Lagrange Interpolation Lagrange Polynomial นี่นะ อ่ามันประกอบด้วยสองอันนะครับอันแรกก็คือ มันเป็นซิกมาใช่ไหมเป็นผลรวมนะครับของตัว Lagrange multiplier นี่นะไอตัว Lagrange coefficient เนี่ยนะ คูณอยู่กับ ฟังก์ชันนะครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้มันแล้วแต่ว่าเราไล่ตั้งแต่ออเดอร์ไหนถึงออเดอร์ไหนนะครับไอตัว i ตัวนี้นะครับมันจะรันตั้งแต่ ศูนย์ยัน n นะครับศูนย์นะครับยัน n คือออเดอร์ที่เราเลือกใช้นะครับ อย่าง ถ้าเป็นออเดอร์หนึ่งแบบที่เรากำลังจะเริ่มไล่อันแรกเนี่ย มันจะมี fx ศูนย์ หนึ่งเทอมนะครับไปบวกกับ fx หนึ่งอีกหนึ่งเทอมนะครับ เทอมของ fx ศูนย์เนี่ยมันจะประกอบด้วย fx ศูนย์นะครับแล้วก็มีสัมประสิทธิ์ชุดหนึ่งคูณอยู่ข้างหน้ามันนะครับ แล้วก็อีกเทอมหนึ่งคือ fx หนึ่งนะครับ ที่ เอ่อ fx หนึ่งซึ่ง เอ่อจะมีสัมประสิทธิ์อีกชุดหนึ่งคูณอยู่ข้างหน้ามันถามว่าสัมประสิทธิ์พวกนั้นไล่จากไหนไล่จากตรงนี้ครับ ถ้าตัวอักษรกรีกซิกมามันคือตัว S ซึ่งมาจาก sum นะครับ ตัวอักษรกรีก pi ตัวนี้นะ ก็จะมาจากคำว่า product ที่แปลว่าผลคูณนะครับ หมายความว่าเดี๋ยวเราจะต้องมันไล่ตรงนี้ครับ x ลบ xj x ลบ xi นะครับ โดย i เอ่อโดย j ไล่ตั้งแต่ศูนย์ยัน n โดย j ห้ามเท่ากับ i นะครับ นี่ไอที่พูดพูดไปเมื่อกี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะ คือผมขี้เกียจพิมพ์อะไรอ่ะ ผมขี้เกียจพิมพ์ตัวไอแบบตัวที่มีขอบบนขอบล่างเนี่ยนะ ใน Excel ผมก็เลยไปพิมพ์แบบนี้นะครับ แต่จริงๆมันก็ เอ๊ะจริง ๆ เราก็ก๊อปได้เนาะแต่พอดีตอนนั้นผมทำแล้วผมไม่ได้ก๊อปอันนี้ลงไปไงเอ้ย โทษไปไหนละอ่ะไม่ได้ไม่ได้ก๊อปตัวไม่ได้พิมพ์เป็น equation นะครับ ก็ให้เข้าใจว่าเป็นอันนี้นะครับเอ่ออ่าไม่เป็นไรเกิดเกิดชีตอันนี้ผมว่าผม ผมก๊อปไปวางดีกว่า เดี๋ยวเราจะได้ไล่ไล่ได้แม่นๆถนัดถนัดหน่อยนะครับอ่ะทำนี้นะ แล้วก็ไปเอาอันนี้มานะครับ จะได้เกิดอะไรขึ้น อันนี้นะครับ ไปวางในนี้โอเคนะ เนียนนะครับเอ่อโอเคนะ แล้วก็เทอมที่เป็นตัว Lagrange coefficient นะครับ Lagrange coefficient เราก็ไปเอามาจากตรงนี้นะครับอ้าวแล้วผมจะไปเอา จะไปเอาตัว L นี่มาทำไมแป๊บนึงนะ crop มันทิ้งไปก่อนนะ crop crop ปั๊บอ่ะโอเค มา พร้อม ทีนี้ก็เป็นมหกรรมการพิมพ์นะครับ เริ่มต้นผมชอบทำแบบนี้นะ ถ้าเกิดผมไล่ Lagrange นะครับณณตอนที่เรากำลังจะเริ่มหารูปแบบสมการ polynomial ของ Lagrange ใช่นะสำหรับ order หนึ่งนะ แปลว่าเนี่ยครับ i ผมอะ i ผมอะจะต้องมีค่า ศูนย์ กับ หนึ่ง นะครับ หมายถึงมันจะต้องมี สอง เทอมบวกกันอยู่เทอมของ i เท่ากับ ศูนย์ กับเทอมของ i เท่ากับ หนึ่ง นะครับ ผมมักจะเขียนแยกเป็นบรรทัดแบบนี้นะครับเอ่อผมผมเขียนเป็นภาษาไทยเลยนะ บรรทัด ของ เอ่อ i เท่ากับ ศูนย์นะครับ นะ บรรทัดของ i เท่ากับศูนย์นะไปไว้ไกลๆหน่อยนะครับบรรทัดของ i เท่ากับศูนย์นะ ผมจะเขียนอย่างนี้ อืมผมจะเขียนเป็น เดี๋ยวนะผมต้องใช้เยอะเลยว่ะต้องใช้ช่องเยอะเลยเดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่ประมาณนี้ อืม ผมจะเป็น ก้อนสัมประสิทธิ์จะอยู่คูณอยู่ข้างหน้าใช่ไหมแต่บรรทัดของ i เท่ากับศูนย์นี่นะ ใช้สัญลักษณ์อะไรดี โอเคไหมอย่างนี้แล้วกันนะ แล้วก็เดี๋ยวมีก้อนสัมประสิทธิ์อยู่ตัวหนึ่งคูณอยู่หน้า คูณอยู่หน้า fx ศูนย์นะมันจะมีบรรทัดอย่างนี้นะครับมันจะมีบรรทัดของ x ศูนย์อยู่นะครับบรรทัดนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวจะมี บรรทัดของ i เท่ากับหนึ่งก็คือ อีตัวข้างหลังเนี่ยมันจะเป็น f ของ x หนึ่งอยู่นะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะ เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเขียนไว้ข้างหลังนี่ก่อน ผมจะทดไว้ข้างหลังแบบนี้นะครับ นี่เป็นตัวห้อย ทำเรื่อยๆนะครับจะช้าหน่อยนะแต่ว่า เออเขียนมือเร็วกว่าแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวพิมพ์พิมพ์อย่างเงี้ยจะได้งอกความคิดตามกันไปนะครับ ในบรรทัดที่ i เท่ากับศูนย์นะครับ ในบรรทัดที่ i เท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นอีตัวที่คูณอยู่ข้างหลังนี่คือ fx ศูนย์นะส่วนพวงข้างหน้านี้นะก็จะเป็นสัมประสิทธิ์ณจังหวะที่ i เท่ากับศูนย์นะครับถามว่าสัมประสิทธิ์ลากรานจ์หน้าตาเป็นยังไงนะครับนี่มาดูตรงนี้ มันต้องเป็นผลคูณนะครับผลคูณระหว่าง x ลบ xj หารด้วย xi ลบ xj นะครับ i ตอนนี้เป็นศูนย์อยู่นะอย่าลืมนะครับบรรทัดนี้ i เป็นศูนย์อยู่นะเพราะฉะนั้น j ต้องรันจากไหนนะ j ต้องรันจากศูนย์ ไปหา n n เราคืออะไรนะ n เราคือ order หนึ่งอยู่นะ n คือหนึ่งเพราะฉะนั้น j ต้องขยับจากศูนย์ไปหนึ่งนะครับ แต่ว่า j ห้ามเท่ากับ i นี่นะ j ต้องรันตั้งแต่ศูนย์ยัน n แต่ว่า j ห้ามเท่ากับ i นะในบรรทัดนั้นๆนะครับ ทำยังไงล่ะอ่ะลองดูนะครับ ผมไล่ตัวตั้งก่อนนะคือ x เปล่าๆนะครับ ลบด้วย ลบด้วย xj xj j ในที่นี้คือรันจากอะไรนะรันจากศูนย์ใช่ไหม แต่ว่าเขาบอกว่า j ห้ามเท่ากับ i อ้าวแล้ว i บรรทัดนี้เป็นศูนย์อยู่เพราะฉะนั้น j ผมเป็นศูนย์ ไม่ได้นะครับ j ผมจะต้องเป็นหนึ่งเลยนะครับ นะ J ผมจะต้องเป็นหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ หมดแล้วนะครับก็คือ J รันตั้งแต่ศูนย์ยันหนึ่งใช่ไหมแล้วแล้วนี่มันหนึ่งแล้วอะนะครับ J รันตั้งแต่ศูนย์ยัน n แต่ว่า n เป็นหนึ่งนะครับ จบแล้วเนี่ยตัวตั้ง แล้วตัวหารทำไงนะครับตัวหารมันจะเป็น xi นะครับณตอนนี้ xi คืออะไรนะณตอนนี้ xi ก็คือ x ศูนย์ใช่ไหม แล้วก็ xj j เป็นศูนย์ไม่ได้ j ต้องเป็นหนึ่งเท่านั้นนะครับก็คือเป็น x หนึ่งนะครับ หมดไหมเนี่ย ถูกไหมเอ๊ะทำไมรู้สึกมันแปลกๆนะ เอ่อถัดไปเนี่ย พอขึ้น อีกเทอมหนึ่งนะครับพอขึ้นอีกเทอมหนึ่งนะ มันจะต้องเป็นการบวกใช่ไหมเพราะว่าตรงนี้มันเป็นซิกมาใช่ไหมครับอ่ะบวก แล้วก็มีเทอมของ fx หนึ่งนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะตรงนี้ผมว่าผม งงๆเดี๋ยวนะแล้วก็ตรงนี้ก็พิมพ์ผิดซะด้วย ตรงนี้ต้องเป็นไอหนึ่งเดี๋ยวไล่ไปก่อนนะผมว่าตรงนี้ผมงงๆแต่ว่าน่าจะผิดด้วยแหละแต่ว่าเดี๋ยวไล่ไปก่อน ถัดไปเป็นบรรทัดของ i เท่ากับหนึ่งนะครับ i เท่ากับหนึ่งเพราะว่าไอ้ fxi ที่คูณอยู่ข้างหลังคือ fx หนึ่งถูกไหมแล้วเดี๋ยวเรามาหาสัมประสิทธิ์ชุดข้างหน้ากันนะครับสัมประสิทธิ์ชุดข้างหน้ามันคืออะไรนะครับ มันคือ x ลบ xj นะครับ j ไล่ตั้งแต่ศูนย์ใช่ไหม j ไล่ตั้งแต่ศูนย์ก็คือ เอ่อ x ศูนย์ใช่ไหม x เป็น x ศูนย์ได้ไหม j เป็นศูนย์ได้ไหมได้เพราะตอนนี้เขาห้าม j ไม่เท่ากับ i ใช่ไหมแต่ว่า i ตอนนี้เป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้น j เป็นศูนย์ได้อยู่นะครับ ด้านล่างหารด้วยอะไรอยู่นะอุ้ย ไม่เท่ากับ แล้วก็ด้านล่างหารด้วยอะไรนะ xi ลบ xj นะครับ xi ก็คือ x หนึ่งนะครับลบ xj คือ x ศูนย์นะครับ โอเคไหมตอนนี้จังหวะนี้ j เป็นศูนย์อยู่นะ แล้วตอนที่ j เป็นหนึ่งล่ะ j เป็นหนึ่งได้ไหมไม่ได้นะครับแล้วก็หมดแล้วนะครับหมดแล้วนะได้แค่นี้นะ เอ่อ เพราะฉะนั้น fx เท่ากับ หนึ่งเนี่ยเราจะไล่ได้แบบนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวจัดให้อยู่ในรูปที่มันดู เข้าท่าเข้าทางหน่อยนะผมจัดตัวยกตัวห้อยอะไรให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอายกมันมาชิดๆกันนะครับเดี๋ยวคุณจะเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ ครับแล้วก็อันนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหารกันอยู่นะหารกันอยู่ผมใช้แบบนี้ก็แล้วกันนะตีเส้นใต้เอานะ นี่ เทอมนี้หารกันอยู่นะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะคูณอยู่กับอันนี้นะครับ คูณอยู่นะ คูณอยู่หน้านี่นะครับ อันนี้คือสัญลักษณ์ของ ของไอจุดตัวนี้ก็คือตัวคูณตัวนี้นะครับ ส่วนสัมประสิทธิ์นี่ก็คือก้อนนี้นะครับ โอเคนะ อ่ะไว้อย่างนี้แล้วกันนะ แล้วก็ซิกมาใช่ไหมบวก แล้วก็พอบวกปุ๊บคุณขยับ i จากศูนย์ให้กลายเป็น i เท่ากับหนึ่งใช่ไหม ก็เดี๋ยวจะเป็นพวงข้างล่างนี้นะครับ นี่คูณอยู่กับ fx หนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ไว้ตรงกลางมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ จริงๆพิมพ์ด้วยสมการมันสวยกว่า แต่ว่า มันก็ อ่ะเป็นแบบนี้นะครับ อะไรประมาณนี้ โอเคไหม เดี๋ยวนะ รู้ละ ขอขยับอีกนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ อ่ะอย่างนี้แล้วกัน พอไหวไหม ดูแหม่งๆหน่อยนะ ไม่เป็นไรนะครับ แต่เดี๋ยวผมขอไล่อีกทีนะ ออเดอร์หนึ่งใช่ไหม ออเดอร์หนึ่งเนี่ย เอ่อ มันเป็นบรรทัดของ i เท่ากับศูนย์นะครับ ตอนที่เป็น i เท่ากับศูนย์เนี่ย อืม xj ต้องไล่ตั้งแต่ศูนย์ยัน i นะครับ มันก็จะกลายเป็น แต่ว่า j เป็นศูนย์ไม่ได้นะครับ j เป็นศูนย์ไม่ได้ก็แปลว่า j ต้องเป็นหนึ่งไปเลยนะครับ มันก็จะกลายเป็น x ลบ x หนึ่งนะครับ เอ่อส่วนด้วย ส่วนด้วยเอ่อ x ศูนย์ลบ x หนึ่งนะครับ แล้วก็คูณอยู่กับ fx ศูนย์โอเคไหม แล้วก็พอขยับไปอีกอันหนึ่งนะครับ เริ่มบวกนะครับ ก็เป็นซิกมาใช่ไหมเมื่อกี้ i เท่ากับศูนย์ไปแล้ว ต่อไปเป็นซิกมาแล้วก็คือบวกนะ กับเทอมที่ i เท่ากับหนึ่งนะครับ ตอนนี้ i เท่ากับหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็น fx หนึ่งนะครับ แล้วก็ตัว ด้านบนนะครับ ก็จะเป็น x ลบ xj j start ตั้งแต่ศูนย์ใช่ไหม ก็เป็น x ศูนย์ได้นะครับ ส่วนด้านล่างก็จะต้องเป็น xi ลบ xj บรรทัดล่างนี้ i เป็นหนึ่งไปแล้วนะ ก็เป็น x หนึ่งลบ x ศูนย์นะครับ ก็ได้เท่านี้ออกมานะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น เป็นวิธีไล่ของผมนะครับ เดี๋ยวผมเอาลากไปอยู่ใกล้ๆกันหน่อย เดี๋ยวพอเราใช้ออเดอร์สูงขึ้นอ่ะ บรรทัดมันก็จะยาวขึ้นยาวขึ้นนะ เพราะไอ้สัมประสิทธิ์ที่มันก็จะงอกออกมาเรื่อยๆนะครับ โอเคนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูออเดอร์สองต่อนะครับ ออเดอร์ออเดอร์สองเนี่ยทำไงนะครับ ออเดอร์สองเนี่ย เอ่อ ออเดอร์สองแปลว่ามันจะไล่ตั้ง i มันจะไล่ตั้งแต่ศูนย์ หนึ่ง สองโอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีอย่างเงี้ย อีกเท่าไหร่แล้วเนี่ย อีก สามบรรทัดอุ้ย เป็นอย่างนี้ เพราะว่ามันจะต้องมีบรรทัดของ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ต้องมีบรรทัดของสองนะครับ บรรทัดของ i เท่ากับสอง เป็นผมนะผมก็จะเริ่มอย่างนี้ก่อนนะครับผมจะเอา ผมจะเอา fx ศูนย์นะ fx หนึ่ง fx สองมาเขียนรอไว้ก่อนนะครับสมมติผมมาเขียนรอไว้ตรงนี้นะ บรรทัดนี้เป็นบรรทัดของ i เท่ากับศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวหลังตรงนี้ต้องเป็น fx ศูนย์มาคาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมีสัมประสิทธิ์ชุดหนึ่งคูณอยู่ข้างหน้านะครับ ซิกมาปุ๊บขยับ i จากศูนย์เป็นหนึ่งนะครับ ปั๊บ ตรงนี้จะเป็น fxi เท่ากับหนึ่งนะครับ ด้านหน้านี้จะต้องมีอะไรมาบวก ใช่ไหม นี่มันต้องเป็นการบวก มันต้องเป็นการบวกสัมประสิทธิ์ชุดหนึ่ง นะครับซึ่งตีว่า i เท่ากับ i เท่ากับหนึ่งไปละนะแล้วก็คูณอยู่กับ fx หนึ่งนะครับถัดไป ก็ซิกมาอีกใช่ไหมซิกมาก็บวกเข้าไปนะครับซิกมาก็คือบวก บรรทัดของ i ขยับจากหนึ่งไปสองบ้างละนะครับก็จะมี fx สองมาคูณอยู่ข้างหลัง แล้วก็จะมีพวงสัมประสิทธิ์คูณอยู่ข้างหน้าในในจังหวะที่ i เท่ากับสองนะครับ ทีนี้จะไล่ยังไงนะ ผมเอาสัมประสิทธิ์มากองไว้ข้างๆนี้นะเดี๋ยวจะได้ไล่ได้ง่ายๆนะครับ อ่ะมากองไว้ข้างๆนี้นะครับ เริ่มต้นยังไงดีนะ เซฟก่อนเดี๋ยวหาย บรรทัดนี้ i เท่ากับศูนย์นะบรรทัดนี้ i เท่ากับศูนย์นะครับด้านบนนี้ต้องเป็น x ลบ xj โดย j รันตั้งแต่ศูนย์ยันสองนะครับเพราะเพราะนี่เรากำลังไล่ second order แป๊บนึงนะ อยู่อยู่เน็ตมันก็ตัดผมออกไปนะครับ เอามาใหม่นะครับ เอ่อ อ้าวเริ่มยังไงนะ บรรทัดบนนะครับ x ลบ xj นะ j รันตั้งแต่ศูนย์ยัน n นะครับโดย j ห้ามเท่ากับ i ซึ่ง i ในที่นี้คือศูนย์อยู่นะ x ลบ xj แต่ j ห้ามเท่ากับ i อ้าวก็ห้ามเป็น x ศูนย์นะสิ ใช่ไหมก็ต้องเป็น j ต้องเป็นหนึ่งไปเลยนะครับ j ต้องเป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็เทอมถัดไปก็จะเป็น x ลบ x j ก็กระเถิบไปเป็นสองละนะครับ โอเคหมดละ เพราะว่า n มันต้องรันตั้งแต่ศูนย์ยัน n คือสองใช่ไหมจบละ ด้านล่างล่ะด้านล่าง ด้านล่างก็เป็น xi ลบ xj i ตอนนี้มันเป็นศูนย์อยู่นะก็คือ x ศูนย์นะ ลบ xj ของเรา j รันตั้งแต่ศูนย์ยันสองแต่ว่า j ห้ามเท่ากับ i งั้น j ห้ามเท่ากับศูนย์ต้องเริ่มที่หนึ่งเลยนะครับ แล้วก็เทอมถัดไปต้องเป็น x อะไรนะ xi ก็คือ x ศูนย์นะครับลบ xj ก็คือ ตอนนี้เมื่อกี้ j เป็นหนึ่งมาแล้วตอนนี้ต้อง j เป็นสองนะครับ จบ นะจบแล้ว เพราะฉะนั้นอ่านี่เทอมแรกก็จะจบไปแบบนี้นะครับขยับมาใกล้ๆสินะครับเอาไว้ตรงกลางสิ ไม่ไม่ต้องกลางแล้วกันนะเอาค้างๆไว้นี้ก็ได้นะ จะกลางนี่เนาะ มันจะกลางได้ไหม แป๊บนึงนะจัดยังไงให้มันดูงงน้อยที่สุดแป๊บนึงนะ ได้ไหมเนี่ย เนาะ นี่แล้วกัน อ่าโอเคนะครับ แล้วก็จัดตัวห้อยเลยนิดนึงนะครับให้มันดูสวยงามนะครับ คือดูถ้าคุณดูว่ามันใช้แบบใช้เวลาเยอะจังนะต้องมานั่งเขียนอะไรแบบโอ้โหสารพัดเลยอ่ะ คือคุณต้องนึกถึงว่าไอ้ตอนที่เขาประดิษฐ์วิธีนี้ขึ้นมามันไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วเขาสามารถประดิษฐ์วิธีในการ interpolate ลักษณะคณิตศาสตร์แบบนี้ออกมาได้นี่โคตรเก่งแล้วนะนะครับ ก็ เอ่อเวลาผมเรียนวิชานี้ตอนที่ผมอายุเท่าคุณเนี่ย มันจะเรียนแบบรู้สึกว่าเออสนุกเพราะว่า คนมันเก่งอ่ะคนสมัยก่อนมันเก่งนะแบบ สามารถคิดวิธีนู้นนี้นั้นขึ้นมาแก้ปัญหาได้อะไรเงี้ยไม่มีคอมพิวเตอร์ก็พยายามจะหาวิธีไหนที่มันคิดได้ง่ายที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวไปเทอมถัดไปนะครับ ไปไล่ Lagrange coefficient ของจังหวะ i เท่ากับหนึ่งบ้าง บรรทัดบนนะครับ บรรทัดบนมันจะเป็นเอ่อ x ลบ xj นะ j รันตั้งแต่ศูนย์นะครับ แล้วก็ถัดไป j เป็นหนึ่งบ้างนะครับ j เป็นหนึ่งบ้าง แต่เป็นหนึ่งไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ i เป็นหนึ่งอยู่ข้ามไป ก็ต้องเป็น j เท่ากับสองนะครับ แล้วก็หมดแล้วนะ เพราะว่า j ต้องรันตั้งแต่ศูนย์ยันสอง ส่วนตัวหารเนี่ยก็จะเป็น xi นะครับ ก็คือ x หนึ่งนะ ลบด้วย xj ตอนนี้ j รันตั้งแต่ศูนย์ใช่ไหม ถัดไป x i ลบ x j ต้องเป็นหนึ่งใช่ไหมแต่เขาห้าม j เท่ากับ i ก็เลยต้องเป็นสองไปเลย แล้วมันก็จะจบเลยนะครับ พอพอเริ่มเห็นแววไหมว่าทำไมเขาถึงต้องห้าม j เท่ากับ i อ่ะ เพราะว่าถ้ามันมี j เท่ากับ i ก็แปลว่าเดี๋ยวคุณจะเจอจังหวะอุ้ยคุณจะเจอจังหวะไอ้นี่จังหวะหารด้วยศูนย์นะครับ ซึ่งมันไม่ได้นะครับนะดูความฉลาดของนักคณิตศาสตร์สมัยก่อนนะครับ ที่คิดค้นวิธีต่างๆนะเขาสามารถหารูปสมการพวกนี้มาได้ยังไงนะเก่งนะครับอ่ะนะครับ แล้วก็จัดตัวห้อยนิดนึงนะครับนั้นเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวยังมีงานหนักตอนคีย์ค่าจริงๆอีกนะ คีย์กันอุตลุดอะนะครับ โอเค ก็เหลืออีกหนึ่งเทอมเป็นจังหวะที่ i เท่ากับสองบ้างนะครับ จังหวะที่ i เท่ากับสองก็เริ่มเหมือนเดิมนะครับ คืออะไรนะ x x ลบ x อะไรนะ x ลบ xj j รันตั้งแต่ศูนย์ใช่ไหม แล้วก็คูณกับ x ลบ xj นะครับ j เท่ากับหนึ่งนะครับ แล้วก็ถัดไปต้องเป็น j เท่ากับสองใช่ไหม แต่ว่าณบรรทัดนี้ i มันเท่ากับสอง j ห้ามเท่ากับ i เพราะฉะนั้นมันจะจบแล้วนะครับ มันก็จะสุดแค่นี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงมันจะเป็นเอ่อ xi ตอนนี้เป็น xi คือคือ x สองนะ xi ลบ xj xj j รันตั้งแต่ศูนย์ยันสองนะครับ แล้วก็ xi นะครับลบ x เอ่ออะไรนะ x หนึ่งนะครับ j รันไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่ว่า j เป็นสองไม่ได้แล้วเพราะมันตันละนะครับ j ห้ามเท่ากับ i มันจะจะสุดแค่นี้นะครับ เสร็จไปอีกหนึ่งนะครับ มันเหมือน เยอะนะมันก็เยอะจริงอะแต่ว่ามันไม่ได้ยากอะไรนะครับมันพอพอคุณเริ่มหัดไล่ คุณเริ่มหัดไล่สัก สักสองสามครั้งอะคุณจะเริ่มไปได้ละไปได้คล่องละนะครับก็ไม่ต้องห่วงว่า มันจะยากอะไรนักหนานะครับ นี่ โอเคไหม อ่าโอเค นี่จับฟอร์มของออเดอร์สองเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเหลือออเดอร์สามกับออเดอร์สี่ ซึ่งเดี๋ยวจะทำกันต่อไปนะครับ